สวัสดีครับสอสมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถแล้วก็รีวิวล้อกันด้วยนะครับ เป็นรถ REVO 2021 นะครับ เป็น Z EDITION นะครับ มากับล้อ COSMIS แท้นะครับ เป็นล้อ RTG นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคขอบ 18 9.5 กับ 10.5 นะครับ ล้อหน้า off 12 ล้อหลัง off 8 นะครับ รัดยาง Nitto 420 SD นะครับ 255/50 R15 ตัวนี้กดหลังไป 1.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น COSMIS สีพิเศษนะครับ เป็นสี Rose Gold นะครับ เป็น 5 ก้านตรงนะครับผมออฟเซ็ตตรงนะครับ เป็นสี Rose Gold นะครับ กับสี Magic Purple นะครับที่ก้านนะครับ 5 ก้านนะครับนี่ฮะสัญลักษณ์ COSMIS นะครับ ตัวนี้แล้วก็ RTG นะครับจาก COSMIS นะครับเป็นสี Rose Gold นะครับ ด้านหน้าเป็น 9.5 นะครับ off 12 นะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็น 10.5 นะครับ ขอบ 18 นะครับ off 8 นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับ off 8 นะครับ ไม่ล้นเลยนะครับ คือพอดีซุ้มมากๆนะครับสำหรับ offset 8 9 10.5 นะครับ offset 8 นะฮะขอบ 18 นะครับ เป็นไงฮะพอดีเลย เห็นไหมครับ ดูด้านซ้ายบ้างนะครับ คือพอดีเลยนะครับ พอดีมากนะครับสำหรับ 10.5 off 8 นะครับ หล่อไหมครับ รัด 420 SD นะครับ กดหลัง 1.5 นิ้วครับ กับ REVO Z EDITION 2021 นะครับ ให้ดูแบบนี้บ้างนะครับ หล่อมากนะครับผม สาวก Z EDITION นะครับสำหรับล้อสเปคนี้นะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับ Z EDITION ตัว 2021 นะครับจัดไว้เลยนะครับ สเปคนี้นะครับ พอดีซุ้มมากครับ ก็ถ้าใดที่สนใจนะครับล้อแท้ COSMIS นะครับ จากร้านสอสมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ มีรับประกันโครงสร้างทั้งหมด 6 ปีนะครับ แล้วรับประกันสีอีก 6 เดือนนะครับสำหรับล้อแท้จากค่าย COSMIS นะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ ก็ให้ดูกันพอประมาณนะครับ ข้อมูลต่างๆจะแปะไว้ทางล่างคลิปนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0614798290 ครับ แล้วก็ที่อยู่กับ Facebook นะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ